กันนะ
อ๋อ ตกปลานะเจ้าค่ะ
อืม
เจ้าหมาเนี่ยหมอมาพอดีเลย
อ่ะ อ่ะหมาหมา
ฮะ
โอเค
<laughs>
ข้าจะรักษาน่ะ พอดีข้าบาดเจ็บอยู่
ข้าไม่มียาตอนนี้นะ
อ๋องั้นก็ไปโรงหมอแล้วนะ อ้า เน็ตฉันเหลือจะทน
ไม่ได้ยินเหรอ
เอา เอา ไปไหนแมวอ๋อ ช้าจังเลย อะ
โอเคเลย
ข้าขาสั้นนะขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ๊ย
นางน่าจะไม่ได้ยินนะ มีสมุดให้ข้าไหมนะไม่ก็ โอเคเลย
<coughs>
อ่าน้ำน่าจะอยู่ใน ใหญ่หนึ่งหลอดใหญ่หนึ่งกับหลอดเล็กหนึ่ง